มิกุชา แฟรนไชส์ชานมไข่มุกสร้างรายได้ดีจริง พร้อมดึงผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่ร่วมงาน ขยายตลาดทั่วประเทศ มิกุชาถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่ thaifranchisecenter มองเห็นถึงการเติบโต และด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานกว่า สิบเอ็ด ปี จึงได้มีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งการพัฒนาสินค้า รูปแบบการลงทุน รวมถึงการพัฒนารูปแบบการตลาดที่ทันยุคสมัย ทุกสาขาของมิกุชา พร้อมสร้างรายได้ที่ดีให้กับผู้ลงทุนเป็นอย่างดี และมีแนวโน้มในการพัฒนาธุรกิจให้เติบโตยิ่งขึ้น ชานมไข่มุกสินค้ายอดฮิตขายดีตลอดกาลสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะลงทุนกับอะไรดีที่สุด ขอแนะนำชานมไข่มุกเครื่องดื่มยอดฮิตไม่มีตกเทรนด์ปัจจุบันมีมูลค่าการตลาดกว่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาท เติบโตเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถึงแม้ว่าการตลาดชาจะมีการแข่งขันที่สูง แต่ก็ยังมีความหอมหวานด้วยการบริโภคชานมของคนไทยติดหนึ่งในห้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีอัตราการบริโภคเฉลี่ยถึง หก แก้วต่อคนต่อเดือน และเสน่ห์ของชานมไข่มุกคือสามารถพัฒนาสินค้าให้ดูน่าสนใจได้มากมาย และขายร่วมกับเมนูอื่นได้อีกด้วย สิ่งสำคัญคือระบบบริหารจัดการ ซึ่งหากได้ลงทุนกับแฟรนไชส์ที่มีประสิทธิภาพ ยิ่งเพิ่มโอกาสในการขายได้อีกด้วย เปิดร้านได้ทันที ส่วนใหญ่กำไรเฉลี่ยมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาขาย หากมีทำเลดีก็จะมียอดขายวันละ สองร้อยถึงสามร้อย แก้ว สามารถสร้างรายได้แบบหลักแสนบาทต่อเดือน หรือต่อให้รายได้ไม่มากขนาดนั้น แต่อย่างน้อยรายได้ต่อวัน หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท เฉลี่ยต่อเดือนก็รายได้อยู่ที่ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท เลือกลงทุนกับมิกุชา แบรนด์ยอดฮิตของคนรู้จักทั่วประเทศ ถ้าอยากให้การลงทุนโตไวกำไรเร็ว ควรเลือกลงทุนกับแบรนด์ยอดฮิต โดยเฉพาะมิกุชา ที่ก่อตั้งมานานกว่า สิบเอ็ด ปี มิกุชาสาขาแรกเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เซ็นทรัลบางนา และได้มีการพัฒนาธุรกิจมาเป็นลำดับ จึงครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน โดยจุดเด่นอยู่ที่รสชาติของชาที่เข้มข้นถูกปากคนไทย เพราะคัดสรรวัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพ ใช้ใบชานำเข้าเกรดพรีเมียมจากต่างประเทศ มีกรรมวิธีในการต้มไข่มุกอย่างพิถีพิถันกว่า สอง ชั่วโมง จึงทำให้ไข่มุกของมิกุชาเคี้ยวหนึบหนับเข้ากับชาได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้มิกุชายังมีเมนูให้เลือกหลากหลายกว่า เจ็ดสิบ เมนู และมีท็อปปิ้งให้เลือกกว่า สิบ รายการ ราคาเริ่มต้น สามสิบห้า บาท ทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงได้ง่าย และได้รับสินค้าเกรดพรีเมียมในราคาที่ไม่แพง เหมาะสมกับรายได้ของคนส่วนใหญ่ในยุคนี้ จึงเป็นอีกเหตุผลว่าทำไมคนจึงสนใจสินค้าของมิกุชา ที่ไม่ว่าจะเปิดสาขาที่ไหนก็มีลูกค้าให้ความสนใจจำนวนมาก ปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ สาขา มีทีมงานที่เชี่ยวชาญมากกว่า ห้าสิบ คน คอยสนับสนุน มีระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพด้วยมาตรฐาน คิว เอส ซี เอ็ม แพ็กเกจลงทุน มิกุชา เปิดร้านได้ทันที พร้อมการดูแลแบบมืออาชีพ เราเชื่อว่า keyword ในการเลือกลงทุนคงจะมีสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือการดูแลเป็นอย่างดี ซึ่งมิกุชาก็เข้าใจทุกความต้องการของคนอยากลงทุน จึงจัดมาให้ถึง สอง แพ็กเกจที่เลือกลงทุนได้ตามต้องการ ได้แก่ หนึ่ง Shop สอง Kiosk ค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์จากปกติ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ลดพิเศษเหลือ แปดหมื่นห้าพัน บาท งบการลงทุน สามแสนห้าหมื่น ถึง แปดแสน บาท ทีมงานสรรหาและวิเคราะห์ทำเลพื้นที่ อบรมปฐมนิเทศแฟรนไชส์ซีหนึ่งวัน อบรมปฏิบัติการสำหรับพนักงาน สาม วัน อุปกรณ์พร้อมขายและวัตถุดิบ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน แก้ว คู่มือปฏิบัติการ เอส โอ พี ทีมงานผู้เชี่ยวชาญและทีมการตลาดช่วยสนับสนุนตลอดการดำเนินธุรกิจ มีทีมงาน คิว เอ ตรวจร้าน คิว เอส ซี เอ็ม ปีละ สาม ครั้งต่อสาขาเพื่อให้มีมาตรฐานเดียวกัน มีแคมเปญ Grand Opening ให้ทุกสาขาและเหมาะสมกับพื้นที่ เพราะมีการวิเคราะห์พื้นที่ก่อนเปิดสาขาทุกที่ สามารถทำแคมเปญให้เหมาะสมกับพื้นที่และตอบโจทย์ผู้บริโภคได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพสร้างยอดขายให้มากขึ้น โตไม่หยุด มิกุชาดึงผู้บริหารยักษ์ใหญ่มาร่วมงาน ลุยตลาดเต็มที่ สิ่งที่ตอกย้ำให้เห็นถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ที่การันตีถึงความสำเร็จของมิกุชาได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือ รูปแบบของการบริหารที่มีความเป็นมืออาชีพ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางมิกุชาดึงอดีตผู้บริหารจาก ซี พี เอฟ มาถึงสองท่าน คือคุณอมรอัมภัยรุ่งเรือง และคุณอำนาจกัลยาณคุณาวุฒิมาร่วมทีมเพื่อการขยายตลาด และต้องการสร้างระบบให้ได้มาตรฐานเทียบ inter brand จึงมีการพัฒนาระบบและการควบคุมภายในองค์กรให้เหมือนระบบแฟรนไชส์จากต่างประเทศ นอกจากนี้ยังได้ทำการ rebranding เพื่อให้ทันยุคทันสมัยอยู่เสมอ ซึ่งทางผู้บริโภคจะเริ่มเห็นได้จากการปรับเปลี่ยนรูปแบบของร้านและสินค้าใหม่ที่ออกมา ทั้งนี้มิกุชาหลังจากที่ได้พัฒนาสินค้าและการตลาดให้สอดคล้องกับยุคสมัย ก็ยังได้การตอบรับที่ดีจากทั้งผู้บริโภคและลูกค้า เพิ่มโอกาสในการขายของผู้ลงทุนที่สร้างรายได้ที่มากขึ้น ทั้งนี้มิกุชาตั้งเป้าเป็นอันดับ สาม ในตลาดชานมไข่มุก โดยจะขยายสาขามากกว่า หกสิบ สาขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสร้างยอดขายกว่า สามร้อย ล้านบาท พร้อมเดินหน้าสร้างพันธมิตรในการขยายสาขาร่วมกับบริษัทชั้นนำอีกจำนวนมาก และเตรียมพบกับมิกุชารูปแบบใหม่ โดยใช้คอนเซปต์ Create Your Own ซึ่งแตกต่างจากในตลาดและให้ลูกค้ามี Activity สนุกสนานในการสร้างสรรค์เมนูในแบบที่ตัวเองต้องการ สนใจลงทุนแฟรนไชส์มิกุชา โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า สอง สาม หก ห้า หรือ ศูนย์ เก้า หก สอง สาม สอง สาม เก้า สาม สอง
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด